หลังจากที่สำนักงานอัยการสูงสุด มีคำสั่งฟ้องคุณทักษิณชินวัตร ในความผิดมาตรา 112 แล้ว ทำให้การพูดถึงการนิรโทษกรรมผู้กระทำผิดมาตรา 112 ร้อนแรงขึ้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสทั้งคัดค้าน และก็สนับสนุนให้มีการนิรโทษกรรมมาตรา 112 ด้วย แต่ว่ามาร้อนแรงมาดุเดือดมาเข้มข้น ก็หลังจากคุณทักษิณ ถูกฟ้องในคดีมาตรา 112 แล้ว ทำให้พรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้เป็นแกนนำรัฐบาล ก็ไม่กล้าขยับครับ เกรงว่าจะมีผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล เพราะว่าคุณทักษิณก็เปรียบเสมือนกับ สายล่อฟ้า หรือชนวนความขัดแย้ง เกรงว่าจะไป เหมือนกับประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ในยุคของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่มีการออกพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอย ซึ่งครั้งนั้นมันแตกต่างกับครั้งนี้นะครับ ครั้งนั้นเป็นการนิรโทษกรรมให้กับ คุณทักษิณ และก็มวลชนคนเสื้อแดง แต่การนิรโทษกรรมครั้งนี้ ถ้าหากว่าจะดูในรายละเอียดทั้งหมดก็เหมือนกับทุกฝ่ายทุกกลุ่ม ได้รับประโยชน์ จากการนิรโทษกรรม ถ้ารวมไปถึงผู้กระทำผิดมาตรา 112 ด้วยก็ถือว่าเหมือนกับเป็นการ set zero ล้างไพ่กันใหม่ครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะออกมาคัดค้านเรื่องนี้ก็คงมีบ้างล่ะ แต่ว่าถ้าจะให้รุนแรงเหมือนกับนิรโทษกรรมสุดซอย ก็น่าจะเป็นไปได้ยากเพราะ แกนนำของทุกกลุ่มได้รับประโยชน์ด้วย การออกพรบนิรโทษกรรมครั้งนี้ผมคิดว่า พรรคเพื่อไทย ต้องกล้าที่จะ ยืนยันในเรื่องนี้ ถ้าหากว่าเกรงว่าจะกระทบกระเทือนต่อเสถียรภาพของรัฐบาล เพราะว่ามีพรรคร่วมรัฐบาลออกมาแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมมาตรา 112 พรรคเพื่อไทยก็ โยนเรื่องนี้ให้ไปเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎร นั่นก็คือเสนอโดยสส แล้วก็ฟรีโหวตให้สสโหวตกันเอง ผลจะเกิดมาอย่างไรออกมาอย่างไร รัฐบาลไม่ต้องรับผิดชอบ ซึ่งสามารถทำได้ และเสถียรภาพของรัฐบาล ก็ต้องเรียนว่า พรรคเพื่อไทยก็ไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะมีพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวในกรณีนี้ ผมยืนยันให้ก็ได้ว่าไม่มีพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนกล้าถอนตัวออกจากการเป็นพรรครัฐบาล ก็อยากจะให้พรรคเพื่อไทยผลักดันเรื่องนี้ต่อไป ถ้าหากว่ามีความจริงใจที่จะนิรโทษกรรมทั้งหมด ให้พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลสองพรรคนี้ ร่วมกันผลักดัน กฎหมายฉบับนี้ก็ มีความสำเร็จได้ไม่ยากครับ จึงอยากเรียกร้องให้พรรคการเมืองทุกพรรค ได้แสดงความกล้าหาญ ผลักดันให้มีการนิรโทษกรรม ครอบคลุมไปทุกกลุ่ม ส่วนตัวเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมให้กับทุกกลุ่มทุกฝ่าย ถ้าทำได้ก็ออกพรบฉบับนี้ออกมา แต่ว่าถ้าไม่สามารถที่จะ นิรโทษกรรมให้กับทุกกลุ่มมีข้อยกเว้น ผมเห็นว่าก็ไม่ควรออกกฎหมายฉบับนี้ออกมา เพราะการที่ยกเว้นไม่นิรโทษกรรมให้กับบางกลุ่มบางพวก ความสมัครสมานก็ไม่เกิดขึ้นความสามัคคีก็ไม่เกิดขึ้นความขัดแย้งก็ไม่ได้ลดลงได้ ไม่ตอบโจทย์ ในเรื่องของความปลองดองความสามัคคีของชนในชาติ ผมจึงฝากไปยังพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับ ถ้าจะ ให้มีการปลองดองสามัคคีเกิดขึ้นในชาติโดยการนิรโทษกรรมต้องนิรโทษกรรมให้กับทุกฝ่ายครับ